นี่ลุงอีกแล้วเหรอ ไปให้พ้นเลยไป ไป นี่ออกไปให้พ้นเลยนะ ออกไป ออกไปสิ เอ๊ะออกไปสิ
ใส่หัวไม่ให้พ้นเลยนะไอ้โรคจิต ก่อนที่ฉันจะเรียกตำรวจมาจับแก ไป อ้าวอ้าวไอ้นี่พูดแล้วยังมายืนมองหน้าอยู่วะอยากเจ็บตัวหรือไงวะ ฮะ อี
นี่ หยุดนะ ลุงคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
นี่คุณยังจะเป็นห่วงมันอีกเหรอ ไอเนี่ยมันเป็นโรคจิตนะ
นี่ ลุงเขาทำอะไรให้แกทำไมต้องมาว่าลุงเขาโรคจิตด้วย
ลุงเขาไม่ได้ทำอะไรให้เพื่อนฉันหรอกค่ะ แต่ว่าลุงเขาชอบมาด้อมด้อมมองมองๆอยู่ที่หน้าบ้านฉันทุกวัน ถ้าไม่ได้เรียกว่าโรคจิต แล้วจะให้เรียกว่าอะไรล่ะคะ
นี่ ลุงทำอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าคะ
มันคงบอกคุณได้หรอกนะ มันเป็นใบ คุณจะให้มันบอกว่าอะไรเอ้ยแล้ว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 นี่เหรอ
เออแล้ว ลุงสามารถเขียนได้ไหมคะ ถ้างั้น ลุงบอกหนูในนี้ได้เลยค่ะ
เอามานี่
ทำอะไรอ่ะเอามานะ
ผมไม่ให้ ดูจากการแต่งตัวแล้วเนี่ยก็ดูดีนะ แต่ทำไมถึงดูไม่ออกอะว่าไอเนี่ยมันเป็นโรคจิต
ใช่ ฉันพูดจริงๆนะคะ ถ้าลุงเขาไม่ใช่โรคจิต แล้วทำไมลุงเขาถึงมาต้องมาด้อมๆมองๆอยู่ที่หน้าบ้านฉันด้วยล่ะคะ ฉันว่ารีบจับไปส่งตำรวจเถอะค่ะ ฉันอยู่คนเดียวอ่ะ ฉันกลัว
ลุง ลุงก็ดูน่าสงสารหน้าตาใสซื่อแบบนี้ ทำไมลุงถึงได้เป็นโรคจิตด้อมๆมองๆบ้านเขาได้ล่ะคะ ฉันว่าลุงออกไปจากหมู่บ้านนี้เถอะค่ะไม่งั้น เราจะแจ้งตำรวจนะคะ โดนไล่ตะเพิดขนาดนี้แล้วอะคงไม่กลับมาแล้วล่ะ
ค่ะ
เอ้าเดี๋ยวก่อนสิ
คุณเองก็ระวังตัวไว้ด้วยนะเผื่อไอ้โรคจิตนั้นจะวนกลับมา เฮ้ยลุงมึงบอกกูมาเลยนะว่าวันนั้นมึงเห็นอะไรบ้าง มึงอย่ามาโกหกกูเห็นเต็มสองตาเลยว่ามึงนี่แหละที่ยืนอยู่หน้าบ้านอ่ะ ใช่ไหม
อ้าวโฟนนี่เธอมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เราก็มารอรับฟองไง
มารอรับฉัน ทำไมอ่ะ
ก็ ทางเดียวกันก็ไปด้วยกันสิ
แต่ว่าฉันไม่ชอบซ้อนมอเตอร์ไซค์อ่ะ ขอตัวก่อนนะ
เล่นตัวนักนะ เฮ้ย อะไรวะ
คุณตำรวจคะ ผู้ชายคนนี้แหละค่ะที่แอบเข้าบ้านน้องผู้หญิงคนนี้
ครับ ผมขอจับตัวคุณได้นะครับ
เอ้ย ปล่อยนะตำรวจผมไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย ส่วนคุณถ้าไม่มีหลักฐานเนี่ยก็อย่ามากล่าวหากันลอยๆผมเสียหาย ฟอง เราไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลยนะฟองเชื่อเราใช่ไหม เอ้ย
ไอ้เลว แค่ฉันไม่ยอมซ้อนมอเตอร์ไซค์ของแก แกถึงกับต้องปีนเข้าไป แล้วไปติดกล้องที่บ้านของฉันเลยเหรอฮะ
นี่ นี่ฟองพูดเรื่องอะไรอ่ะเราไม่เข้าใจ
เหรอ แต่ฉันเห็นว่าแกเป็นคนทำ
เราไม่ได้ทำจริงๆนะฟองฟองเชื่อเรานะ ฟองเชื่อเรานะ
นี่ล่ะ
นี่คือหลักฐานทั้งหมดที่คุณได้กระทำผิดลงไป ขอเชิญตัวคุณไปโรงพักเลยครับ
จะไปไหน เร็ว โอ๊ย จะไป